สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะแนะนำวิธีการใช้ฟังก์ชันคัดลอกสินค้า ฟังก์ชันคัดลอกรายการ สามารถคัดลอกสินค้าข้ามแพลตฟอร์มได้อย่างรวดเร็ว และยังสามารถคัดลอกสินค้าจากร้านค้า A ไปร้าน B วิธีที่ 1 คัดลอกทีละรายการ กดเลือกสินค้า คัดลอกรายการ คัดกรองแพลตฟอร์มที่ต้องการ คัดกรองร้านค้า คัดกรองสถานะสินค้า หมายเหตุ ก่อนคัดลอกสินค้าต้องกดปุ่ม sync สินค้าให้ทำการกด sync สินค้าก่อน เพื่อให้ข้อมูลอัปเดตเป็นใหม่ล่าสุด เลือกสินค้า กดปุ่มนำเข้า ต่อไปเลือกแพลตฟอร์มที่ต้องการนำเข้า เลือกร้านค้า ตั้งค่าว่าจะติ๊กเลือกเมื่อคัดลอกสินค้าไปยังร้านค้าใหม่ สินค้าจะสืบทอดความสัมพันธ์การจับคู่ของ SKU ร้านค้าของร้านค้าเดิม โดยอัตโนมัติหรือไม่ เสร็จแล้วกดนำเข้า หลังจากนำเข้าสำเร็จสามารถกดกล่องร่าง เข้าไปยังกล่องร่างของร้านค้าและทำการแก้ไขและเผยแพร่สินค้า วิธีที่ 2 คัดลอกเป็นชุด ในหน้าคัดลอกรายการเช่นกัน เลือกสินค้าหลายรายการ แล้วกดนำเข้าตรงนี้ ขั้นตอนต่อไปเหมือนกับวิธีคัดลอกทีละรายการค่ะ ตอนนี้จะไม่ดำเนินการอีกแล้วนะคะ วิธีที่ 3 คัดลอกทั้งร้าน กดเลือกสินค้า คัดลอกรายการ กดคัดลอกทั้งร้าน เลือกร้านค้า เลือกสถานะสินค้า เลือกแพลตฟอร์มที่ต้องการ เลือกร้านค้า ตั้งค่าว่าจะ sync สินค้าซ้ำหรือไม่ หากต้องการ sync เลือกคัดลอก หากไม่ต้องการ sync เลือกข้าม ต่อไปตั้งค่าว่าจะติ๊กเลือกเมื่อคัดลอกสินค้าไปยังร้านค้าใหม่ สินค้าจะสืบทอดความสัมพันธ์การจับคู่ของ SKU ร้านค้าของร้านค้าเดิม โดยอัตโนมัติหรือไม่ เสร็จแล้วกดยืนยัน หลังจากนำเข้าสำเร็จ สามารถกดกล่องร่าง เข้าไปยังกล่องร่างของร้านค้าและทำการแก้ไขและเผยแพร่สินค้า ทำขั้นตอนเสร็จแล้วถึงจะสามารถเผยแพร่สินค้าไปยังร้านค้าได้ค่ะ หมายเหตุ หากคัดลอกสินค้าทั้งร้าน หลังจากกดยืนยันแล้ว ระบบจะคัดลอกสินค้าทั้งหมดในสถานะนี้ จากร้านค้าต้นทางไปยังร้านค้าปลายทาง หากต้องการสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม กดติดต่อเราตรงนี้เพื่อติดต่อฝ่ายบริการลูกค้าได้นะคะ